สวัสดีผู้ชม วันนี้ตาชัย นี่ถั่วฝักยาว หั่นทำแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว นี่หมู วันนี้มาผัดพริก ถั่วฝักยาวใส่หมูกันพี่น้อง กับข้าวง่ายๆกับตาชัย มาอีกแล้วผัดพริกถั่วฝักยาว ผัดพริกหมู ใส่ถั่วฝักยาว ใช้ก็เรียกผิดเลือกถูก จะใช้เจียวกระเทียมจะใช้กระทะแล้วจะใช้ เจียวกระเทียมไว้ใส่ต้มจืดก่อน เดี๋ยวจะใช้ทำต้มจืดต่อ จะใช้กระทะแล้วก็เลยเจียวไว้ทีเดียวเลย เมื่อวานหยุดไปวันหนึ่งพี่น้อง ไปธุระกลับมาทำไม่ทัน วันนี้ก็เลยจัดกับข้าวง่ายๆ กินอีกแล้ว ตาชัย เจียวกระเทียมให้เหลืองกันพี่น้อง ท่านผู้ชมกระเทียมเจียว เหลืองนี่แล้วเอากระเทียมออกก่อนเดี๋ยวไว้ใส่ต้มจืด อย่างนั้นต้องมาเจียวกระเทียมมันอีก พักกระเทียมแล้ว นี่ น้ำพริก แกงเผ็ด น้ำพริกผัดเผ็ด ผัดพริกไปหอมก่อนพี่น้อง ท่านผู้ชมน้ำพริกตาชัยหอมดีแล้วเนี่ย นี่หมูที่ตาชัยหั่นมาเดี๋ยวใส่ไปเลย เอาหมดไหมหมดไม่น่าจะหมด นะหมดไปเลย เออ ผัดพริก หมูใส่ถั่วฝักยาว ท่านผู้ชมใส่น้ำไปหน่อยมันจะแห้ง ผัดให้หมูสุกก่อนเดี๋ยวค่อยปรุง เฮ้ย โอ้โหพี่น้องนะ ฉุนกึกเลย น้ำพริกทางใต้ มาจะใช้มาปรุงเลย รสดี เฮ้ย ผงชูรสสองช้อน นี่น้ำตาล มะพร้าวก็ใช้ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะ โอ้ย ฉุนกึกเลยพี่น้องเลย ซอสปรุงรส โอ้โห นี่พี่น้องเลยหมูนุ่มเลยแล้วจะใช้ใส่น้ำมันหอย ประมาณสองช้อน นี่พี่น้องถั่วฝักยาว ใส่ไปเลยถั่วฝักยาว สวยๆไทยหั่นไว้ทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ลูกโดดจะใช้ใส่ไปเลย เนี่ยจะก้นกระทะได้ไทยเอาข้าวเย็นคลุกเลย พอได้ที่แล้วถั่วฝักยาวกำลังดีเลยพี่น้องอย่าผัดนานถั่วฝักยาวมันจะไม่กรอบ ผัดนานแล้วถั่วฝักยาวจะเหี่ยวจะเหนียวเนี่ยโหระพาใส่ไปเลย ผัดถั่วฝักยาวจะไปผัดจนถั่วฝักยาวเหี่ยวเหนียว มันไม่กรอบผัดถั่วฝักยาวต้องกรอบๆหน่อยๆ ในพี่น้องเสร็จแล้ว ผัด พริก หมูใส่ถั่วฝักยาวกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ มาเดี๋ยวตาชัยตักใส่จานให้ นี่ท่านผู้ชม ผัดพริกหมูใส่ถั่วฝักยาวกับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยน่ากินไหม แต่ตาชัยทำมาฝากแล้วทุกคน กินข้าวกันให้อร่อยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ตาชัยกันเยอะๆนะ เป็นกำลังใจให้ตาชัยด้วย ขอบพระคุณทุกคนขอบคุณมากครับ วันนี้ตาชัยทำกับข้าวมาฝากแล้วผัดพริก หมูใส่ถั่วฝักยาวกับข้าวตาชัยมีหนวดอร่อยทุกจาน ทำมาฝากแล้วครับ ขอบพระคุณทุกคนขอบคุณมากสวัสดีครับ